为护万物不灭。
เฮ้ย
เฮ้ย จินเหนียงจือแต่งงานแล้ว ดีใจจัง
เจ้าอยากจัดงานแต่งไหม
ฮะ
เฮ้ย รู้สึกว่าเรา ยังไม่เคยมีงานแต่งกันเลย เมื่อก่อนข้ารู้สึกว่า ยุ่งยากเกินไปและไม่มีความจำเป็นด้วย แต่หลังจากที่ได้ชมงานมาหลายวันจู่ๆก็รู้สึกว่าการป่าประกาศฐานะของคนที่ตัวเองรักให้ใต้ล่ารับรู้ ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน
อืม
อาหลี เจ้ายอมแต่งงานกับข้าหรือไม่ ข้าจะจัดงานแต่งที่มีหนึ่งแสนเทพเจ้ามาร่วมอวยพรให้เจ้า
อืม ก็ดีเหมือนกัน แต่ท่านต้องเร่งมือหน่อยนะ ถ้าท้องโตขึ้นมา สวมชุดพิธีแล้วจะไม่สวย
อืม
หายากจริงๆ ที่จะเห็นท่าทางตกตะลึงเช่นนี้ของเซินจวิน <laughs> อืม ฮะ
อาหลี ไต้อ๋องเซิน ไต้อ๋องเซิน รอข้าด้วยไต้อ๋องเซิน ไต้อ๋องเซิน <laughs>